สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันกับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคสองตอนที่เจ็ด การเดินทางไปฮันนีมูนที่เขาชางพระเอกก็เอาน้องสาวไปด้วย บ่าวไพร่และคนคุ้มกันก็เพียบพวกหน่วยทหารม้าดำก็ไป ที่สำคัญเขาส่งจดหมายเชิญไปยังเหล่าพ่อค้าในเมืองหลวงตามรายชื่อที่ได้มาจากเฒ่าแก่เย่ให้ทุกคนมารวมตัวกันที่บนเขา พอเหล่าพ่อค้ามาเนี่ยพระเอกก็อธิบายเรื่องหนึ่งให้ฟัง มันคือการขายพันธบัตรของพระคลังในที่แท้แล้วนี่คือแผนการหาเงินของพระเอกคนในยุคนั้นยังไม่เข้าใจนะว่าพันธบัตรเนี่ยมันคืออะไรพระเอกก็เลยต้องใช้เวลาหลายชั่วยามในการอธิบายซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นทางด้านฟานรั่วๆที่กำลังฝึกผ่าตัดอยู่ก็มีคนหนึ่งมาหาเป็นท่านอาอู่จูนั่นเองนางจำได้นะเพราะว่านางเคยเจอเขามาแล้วครั้งหนึ่ง ท่านอาก็พานางไปยังที่แห่งหนึ่งมันเป็นอาคารร้างเขาบอกว่าฟ่านเสียน่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายอาจจะมีคนมาฆ่าเขาซึ่งไม่ว่าจะเป็นหน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ของกันดั้มหรือว่าจะเป็นหน่วยทหารม้าดำไม่สามารถจะปกป้องเขาได้ เพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นระดับปรมาจารย์และไม่แน่ว่าคนนั้นอาจจะคือตัวอู่จูเองและเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเสียความทรงจำก็เลยไม่แน่ใจตัวเองสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็ให้นางดูของในหีบของคุณหนูซึ่งแอบเอามาจากห้องของพระเอกนะที่แท้สิ่งที่อยู่ในหีบมันคือปืนสไนเปอร์เป็นสุดยอดอาวุธของยุคทันสมัยเพียงแต่ว่ามันยังขาดด้ามหลักไปต้องซ่อมก่อนถึงจะใช้งานได้แต่ในระหว่างนี้ก็ให้ฟ้านรั่วๆไปหาปืนไฟมาฝึกซ้อมไปก่อน ช่วงนี้ท่านอาอาจจะต้องเอาตัวเองอยู่ห่างจากพระเอกแล้วเขาก็กำชับว่าเรื่องที่ให้ยิงปืนเนี่ยห้ามให้ฟ้านเสียรู้ส่วนที่เขาเลือกนางเพราะรู้ว่าสำหรับฟ้านรั่วๆพระเอกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก คือนายพระเอกเข้าห้องมาก็ตกใจนะที่หีบของท่านแม่เนี่ยมันหายไประหว่างหาอยู่ก็ได้ยินเสียงคนวิ่งจากบนหลังคาพอตามไปก็รู้สึกได้เลยว่าต้องเป็นยอดฝีมือที่เก่งมากๆขณะจะสู้กันมีคนหนึ่งมาขวางไว้เป็นคนที่พระเอกก็คิดถึงมากๆก็คือเฟยเจี้ยอาจารย์ของเขาบนโลกเนี่ยนอกจากท่านอาอู่จูก็มีอาจารย์เนี่ยแหละที่เขาวางใจที่สุด ส่วนไอ้คนที่ไล่ล่ากันเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือเงานั่นเองเขาเป็นอีกคนนะที่รู้ว่าโลกนี้มีอู่จูอยู่เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของเขาเลยแหละดังนั้นเขาอยากจะประลองด้วยแต่ว่าหาอู่จูไม่เจอก็เลยจะขอประลองกับพระเอกแทนแต่ว่าเฟยเจียนไม่ยอมก็ไล่ไป พระเอกก็คุยกับอาจารย์ถามถึงเรื่องถุงมือว่าทำไมตอนนั้นถึงได้ไปอยู่กับเซียปีอานได้อาจารย์บอกองค์ชายขอยืมไปบอกว่าจะส่งคนไปช่วยพระเอกแก้ปัญหาที่เป่ยฉีแต่กลัวว่าพระเอกจะไม่เชื่อใจก็เลยขอของไป ซึ่งอาจารย์ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาไปข่มขู่พระเอก จากนั้นอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปเจียงหนานไปสืบคดีฆาตกรรม แล้วเขาก็ตามร่องรอยของคนร้ายมาตลอดทาง แต่พอมาถึงเมืองหลวงเบาะแสทุกอย่างก็หายไป ดังนั้นเป็นไปได้สองทาง หนึ่ง คนร้ายคืออู่จู และสอง มีใครบางคนในเมืองหลวงเอาฆาตกรไปซ่อน ซึ่งคนที่มีอำนาจทำได้แบบนั้น โดยที่แม้แต่สำนักตรวจสอบยังหาไม่เจอ ก็คงจะมีอยู่ไม่กี่คน พระเอกก็เป็นห่วงนะบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยเลิกตามสืบเถอะ เพราะว่าคนร้ายเนี่ยฝีมือระดับปรมาจารย์ แถมคนเบื้องหลังน่ะก็ไม่ธรรมดา อาจารย์เนี่ยอายุมากแล้ว เขาจะจัดการเอง แต่ว่าเฟยเจียก็ไม่ยอม พระเอกก็ไม่รู้จะห้ามยังไง ขากลับก็พอดีเจอท่านอาอูจูมานั่งรอพร้อมกับผีของท่านแม่ เขาก็พาพระเอกไปที่อาคารร้าง เล่าว่าคุณหนูเนี่ยเคยอยู่ที่นี่พักหนึ่ง ดูๆแล้วที่นี่ก็เต็มไปด้วยข้าวของหลายอย่างที่มันดูล้ำสมัย แต่ว่าถูกทิ้งร้างไว้ ท่านอาก็ไปเปิดช่องลับอันหนึ่ง ข้างในเนี่ยมันมีกระสุนปืน sniper อยู่ เขาอธิบายว่าที่คุณหนูเก็บแยกกัน เพราะจริงๆแล้วของจากโลกเดิมไม่ควรให้มาปรากฏในโลกนี้ แต่ว่าพระเอกเนี่ยคือความผิดพลาด เป็นตัวแปรที่ไม่รู้จัก เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ถ้าพระเอกจะต่อกรกับระดับปรมาจารย์ได้ ก็ต้องซ่อม sniper นี้ แน่นอนว่าไอ้พวกโรงงานธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่สามารถจะซ่อมได้ จะต้องเป็นโรงงานที่คุณหนูก่อตั้งขึ้น ซึ่งโรงงานเนี่ยมันตั้งอยู่ที่เจียงหนาน ในที่ที่เรียกว่าตรอกขุมทรัพย์ ที่นั่นเป็นแหล่งผลิตสินค้าล้ำสมัยต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นรากฐานของพระคลังใน พระเอกบอกว่าเอาอาวุธเหนือกาลเวลาแบบนี้ไปใช้ มันจะไม่โกงไปหน่อยเหรอ ท่านอาบอกว่ามีปืนเนี่ยก็ยังไม่แน่ว่าจะสู้ได้ การเป็นปรมาจารย์จะไม่ถูกผูกมัดด้วยสามัญสำนึกของมนุษย์อีกต่อไป จะว่าเป็นปีศาจก็ยังได้ ดูอย่างตัวอูจูเองสิ เหมือนมนุษย์ที่ไหน พระเอกก็เออจริงว่ะ ท่านอาเนี่ยก็ดูเหนือมนุษย์จริงๆ แล้วเขาก็ปรึกษาท่านอาเรื่องลมปราณของเขาที่มันปั่นป่วนแล้วก็ควบคุมไม่ค่อยได้ ท่านอาบอกว่าคุณหนูบอกว่าสิ่งนี้ดีที่สุด แต่ว่ายังไม่เคยมีใครฝึกสำเร็จ ส่วนท่านอาเนี่ยไม่ได้ใช้ลมปราณ ก็เลยให้คำปรึกษาอะไรไม่ได้ เวลาผ่านไปฟ้านรั่วๆก็หาปืนไฟมาฝึกซ้อมอะนะ พยายามทำมือให้มันนิ่งๆ ส่วนเหล่าพ่อค้าที่ฟังเรื่องพันธบัตรจากพระเอก ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ส่วนในวังเนี่ยรู้ข่าวเรื่องนี้ก็มีท่าทีแตกต่างกันไป ทางด้านท่านพ่อเนี่ยรู้สึกกังวลว่าไอ้พันธบัตรอะไรเนี่ยมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่า ส่วนเฉิงถิงเนี่ยบอกว่าเออเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แต่ใครจะคิดอะไรยังไงเนี่ยไม่สำคัญอยู่ที่ว่าฮ่องเต้คิดยังไง ซึ่งฮ่องเต้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่ามีการส่งสารไปหาพระเอกบอกว่างานชมดอกเบญจมาศที่จัดทุกสามปีจะเลื่อนออกไปหน่อย เพื่อรอให้พระเอกมาร่วมงาน นั้นๆเที่ยวเสร็จนะก็ให้รีบกลับมา จากข่าวนี้แสดงให้เห็นชัดว่าฮ่องเต้ให้ความสำคัญกับฟ่านเสียมากถึงกับเลื่อนงานสำคัญเพื่อรอเขาคนเดียวและฮ่องเต้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องพันธบัตรแปลว่าฝ่าบาทเห็นด้วยดังนั้นพวกพ่อค้าก็เลยแห่กันมาซื้อพันธบัตรกันเพียบเลยทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเข้าใจสิ่งที่พระเอกอธิบายแต่เพราะความเชื่อมั่นที่มีต่อฮ่องเต้แล้วก็แคว้นชิ่ง ซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซปต์ของพันธบัตรพอดีนะก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือ ในที่สุดพระเอกก็หาเงินมาใช้หนี้ได้ จากนั้นเขาก็กลับเมืองหลวง ทีนี้ก็มาถึงงานชมดอกเบญจมาศซึ่งมาจะจัดขึ้นที่นอกเมืองที่อารามเสวียงคงมันเป็นหอที่สูงแล้วก็เก่าแก่มากๆเหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์เนี่ยก็ไปกันเยอะเลยรถม้าเนี่ยต่อแถวกันเป็นขบวนยาวเหยียดแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพระเอกถูกโบกรถให้แยกไปอีกทางหนึ่งที่แท้แล้วมีคนอยากจะเจอเขาคนนั้นก็คือเย่จ้งพ่อของเย่หลิงเอ๋อเขาเป็นแม่ทัพใหญ่รักษานครแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่เป็นปรมาจารย์เย่หลิวหวิน เขาบอกว่าพระเอกได้เคยประลองกับกงเตียนศิษย์น้องของเขาแล้วที่หน้าประตูศาลเจ้า แล้วก็ยังได้เคยประลองกับลูกสาวเขาก็คือเย่หลิงเอ๋อแต่ยังไม่เคยประลองกับเขาเลยแล้วเขาก็ลงมือทันทีก็ปะทะกันไปหนึ่งท่าผลออกมาก็เสมอเสมอนะแปลว่าแม่ทัพเนี่ยก็ขั้นเก้าเหมือนกัน แต่ที่เขามาเนี่ยไม่ได้จะมาประลองเฉยๆเขามีเรื่องวานให้ช่วยคือเขามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในงานแต่ว่าหน้าที่เขาเนี่ยดูได้แค่รอบนอกส่วนในอารามชั้นบนที่พวกเชื้อพระวงศ์ขึ้นไปมีแต่คนใกล้ชิดถึงจะตามขึ้นไปได้ปกติแล้วเขาไม่ห่วงหรอกเพราะว่าจะมีศิษย์น้องของเขาก็คือกงเตี่ยนเนี่ยจะอยู่ข้างกายฮ่องเต้แต่ว่าพอดีวันนี้กงเตี่ยนเหมือนว่าจะมีงานอื่นส่วนหงกงกงไม่รู้ว่ามาด้วยหรือว่าอยู่กับไทเฮาเขาก็เลยเกิดกังวลขึ้นมาเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ยตัวเขาจะต้องรับผิดชอบ ก็เลยฝากพระเอกนะให้ช่วยดูดูให้หน่อยเพราะว่าในจำนวนคนใกล้ชิดก็มีแต่พระเอกนี่แหละที่เก่งที่สุดพระเอกก็โอเคนะเดี๋ยวจะดูให้แต่พระเอกก็ไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนกับพวกเชื้อพระวงศ์นะเขาก็นั่งเล่นอยู่ข้างล่างก็พูดคุยอยู่กับฉินเหิงลูกชายของแม่ทัพฉินเย่ แต่ระหว่างคุยคุยกันอยู่เนี่ยพระเอกได้กลิ่นบางอย่างคือประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยจะดีกว่าคนทั่วไปก็เลยมองหาแล้วก็เห็นว่ามันมีควันไฟเขาก็รีบพุ่งตัวขึ้นหอไปทันทีความเร็วเนี่ยเป็นที่ตื่นตะลึงของคนที่ได้เห็น เขาก็สั่งคนดับไฟอย่างรวดเร็วแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นบนสุดกราบทูลฮ่องเต้ว่ามีคนวางเพลิงถึงตอนนี้จะดับไฟเรียบร้อยแล้วแต่เพื่อความปลอดภัยขอให้กลับวังดีกว่าพวกเหล่าองค์ชายก็เห็นด้วยแต่ฮ่องเต้ดันไม่ยอมบอกว่าในชีวิตเจอการลอบสังหารมาไม่รู้กี่ครั้งไอ้แผนการกระจอกที่แม้แต่การวางเพลิงยังทำไม่สำเร็จคิดจะมาบีบให้เขาถอยจากไปฝันไปเถอะ แล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องกระซิบพระเอกบอกว่าข้าลงโทษองค์ชายรองกับบริเวณครึ่งปีเจ้าคงพอใจแล้วสินะงั้นก็ไปดื่มกับเขาหน่อยเถอะพระเอกก็ทำตาม แต่ว่าระหว่างดื่มเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นองครักษ์คนหนึ่งอยู่ดีก็ชักดาบขึ้นมาแล้วก็พุ่งตัวไปหาฮ่องเต้ด้วยความเร็วปานสายฟ้ารู้เลยว่าต้องเป็นยอดฝีมือขั้นสูง แต่ขณะที่ทุกคนยังตะลึงอยู่ก็มีแต่พระเอกเท่านั้นแหละที่ยังมีสติแล้วก็รีบพุ่งตัวไปดึงขาคนร้ายไว้แต่ว่ามันยังไม่หมดเท่านี้อยู่ดีๆมีชายชุดขาวถือกระบี่โบราณปรากฏตัวขึ้นอาศัยแสงอาทิตย์พรางตัวเขาจู่โจมใส่ฮ่องเต้ด้วยสภาวะกระบี่สถานดินฟ้าเกรี้ยวกราดอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน พระเอกเห็นเนี่ยก็รู้ทันทีว่ามือกระบี่นี้เหนือกว่าไอ้นักดาบเมื่อกี้นี้ลิบลับ และน่าจะเหนือกว่าตัวเขาเองด้วยแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ไม้เด็ดสุดในการลอบสังหารนี้ยังมีขันทีคนหนึ่งชักมีดที่ซ่อนไว้โจมตีฮ่องเต้จากอีกด้านหนึ่งขันทีคนนี้ดูแล้วไม่ใช่ยอดฝีมืออะไรแต่ว่าอยู่ใกล้ฮ่องเต้ที่สุดดังนั้นมีดนี้จึงอันตรายที่สุด ตอนนี้ศัตรูขนาบฮ่องเต้ทั้งซ้ายขวาแม้ว่ามีดของขันทีจะใกล้กว่าแต่พระเอกเลือกไปทางด้านมือกระบี่ชุดขาวก่อนด้วยเหตุผลง่ายๆว่าตรงนั้นมีองค์ชายสามยืนอยู่คือยังไงเขาต้องเลือกช่วยเด็กก่อนส่วนคนอื่นนะทางด้านองค์ชายใหญ่ก็สู้อยู่กับไอ้นักดาบที่ปลอมเป็นองครักษ์เมื่อกี้นี้ส่วนทางรัชทายาทจะไปปกป้องฮ่องเต้แต่ดันลื่นจอกเหล้าล้มไปซะก่อนส่วนทางด้านองค์ชายรองเขายืนอยู่ห่างไกลก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร ทางพระเอกก็ผลักองค์ชายสามออกแต่ว่าตัวเองก็โดนกระบี่แทงที่หัวไหล่ จากนั้นเขาก็พลิกตัวโจมตีสวนไปด้วยทั้งมีดสั้นทั้งอาวุธลับแล้วก็ควันพิษจัดไปติดๆกันเลยเขาใส่ไปเต็มที่ทุกอย่างที่มีเพราะรู้ว่ากำลังต่อกรกับศัตรูที่เข้มแข็งแต่ว่าไอ้มือกระบี่นั่นเหมือนจะรู้แนวทางของพระเอกเขาก็ปัดมีดสั้นปัดอาวุธลับแล้วก็กั้นหายใจแถมยังแทงกระบี่สวนเข้ามาอีกพระเอกก็พลิกกระบวนท่าเปลี่ยนเป็นต่อยหมัดใส่อีกฝั่งหนึ่งก็รับด้วยฝ่ามือเออถึงแม้ว่าฝีมือโดยรวมแต่ศัตรูดูจะเหนือกว่าใช่ไหมแต่เมื่อวัดที่กำลังภายในถึงมือกระบี่ชุดขาวจะมีพรสวรรค์เหนือคนก็ยังสู้พระเอกที่ฝึกกำลังภายในมาตั้งแต่แบบเบาะไม่ได้มือกระบี่นั่นก็เห็นว่าคงจะต้องเสียเวลาอีกเยอะน่าจะลอบปลงพระชนไม่สำเร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนจากจู่โจมเป็นล่าถอยพลิ้วตัวออกหน้าต่างไปอย่างแยบคายส่วนพระเอกก็รีบหันไปดูฮ่องเต้ปรากฏว่าไอ้ขันทีนั่นโดนฮ่องเต้เอาถาดน้ำชาฟาดร่วงไปแล้วพระเอกถึงเพิ่งจะนึกได้ต่อให้ฮ่องเต้ไม่มีวรยุทธ์แต่เขายกทัพจับศึกมานานพิชิตมาแล้วทั่วแผ่นดินไอ้แค่ขันทีคนหนึ่งเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก จากนั้นฮ่องเต้ก็บอกว่ากระบี่สี่ทัศนามีน้องชายคนหนึ่งหนีออกจากบ้านตั้งแต่เล็กฟ้านเสียนไปจับมันมาให้ข้าข้าจะดูว่ามันสองพี่น้องสมองพิการเหมือนกันหรือเปล่า พระเอกก็รีบพุ่งตัวตามไป การไล่ล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเอกถนัดเขาเคยไล่ล่าคนระดับเซียวเอินมาแล้วความเร็วในการลงจากเขาของเขาเนี่ยเหนือกว่ามือกระบี่นั่นแต่ว่าฝั่งนั้นก็มีท่าร่างที่ลึกล้ำพิสดารรุดหน้าไปอย่างแยบคาย จากนั้นก็เปลี่ยนเส้นทางกระทันหันหลายครั้งทุกครั้งเนี่ยล้วนหลบลอดจากกลุ่มทหารที่เฝ้าอยู่คล้ายกับว่าเขารู้วิธีการวางกำลังป้องกันของแคว้นชิ่งอย่างกระจ่าง จากนั้นเข้าไปในดงทึบเขาหนีอย่างสุขุมชำนาญปกปิดร่องรอยอย่างมืออาชีพจนพระเอกยังรู้สึกเลื่อมใส คนร้ายเนี่ยแม้จะใส่ชุดขาวแล้วก็ท่วงท่ากระบี่ดูโอ่อ่าสง่างาม แต่พระเอกกลับรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายความดำมืด และเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยอยู่บ้าง ที่น่ากลัวก็คือเขาดูจะเหนือกว่าเซียวเอินซะอีก และน่าจะเหนือกว่าพระเอกด้วย บางทีการตามไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดี อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พระเอกรู้สึกไม่สบายใจเลยก็คือไอเหตุการณ์ลอบสังหารครั้งนี้มันแปลกๆในหลายจุด อยู่ดีกงเตี่ยนก็หายไป องครักษ์ก็แฝงตัวมาง่ายไป แล้วก็อีกหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาคิดอย่างอื่น ในที่สุดมือกระบี่นั่นก็หลุดจากเขตอารักขาของทหารไปสู่ที่โล่งกว้าง เขาหยุดลงชักกระบี่ขึ้น บุคลิกก็เปลี่ยนจากนักฆ่าที่หลบหนีเป็นมือกระบี่ที่ทรนง เขาบอกว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้มีอะไรจะมาต่อสู้กับเขาได้แล้ว จะตามมาทำไม พระเอกก็ยอมรับในใจนะว่าเออจริงด้วย คือก่อนหน้านี้เขาเคยสู้กับไหถัง ตอนนั้นเขามีทั้งมีดสั้นอาวุธลับเข็มพิษควันพิษ แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างใช้ไปหมดแล้วบนหอ ตอนนี้เขาเหลือแค่มีดเล่มเดียว แต่ว่าจะต้องมาต่อกรกับคนที่ดูจะไม่เป็นรองไหถัง พระเอกก็ลงมือโดยใช้กระบวนท่าแลกชีวิต เขาประเมินแล้วว่ามือกระบี่ยิ่งถือดีเท่าไหร่ จะยิ่งไม่กล้าแลกด้วยเท่านั้น แต่ยอดมือกระบี่ซึ่งควรจะต้องต่อสู้ด้วยท่วงท่ากระบี่อันวิจิตรพิสดาร เขาดันทำเรื่องที่ไม่คาดฝัน นั่นก็คือการทิ้งกระบี่โดยปาใส่พระเอก แล้วก็ชักมีดขึ้นมาแทน ต่อสู้กับพระเอกด้วยแนวทางของนักฆ่า ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเหมือนเขาจะรู้จักแนวทางวิชาของพระเอกดีด้วย ไอ้พวกกระบวนท่าอันต่ำช้าที่พระเอกเคยใช้สู้กับไหถัง เช่น การหักนิ้วจิ้มตาจับนมบีบไข่อะไรพวกนี้ ไอ้คนชุดขาวนี่ดันรู้ล่วงหน้าแล้วก็ดักทางได้ แต่พระเอกก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่า นั่นก็คือลมปราณจากวิชาที่แม่ให้มา เขาก็รวบรวมพลังใช้ออกด้วยวิชาผ่าโลงใหญ่ ก็ที่จำมาจากเย่หลิงเอ๋อนะ ด้วยท่านี้มันจะเปลี่ยนจากเสียเปรียบเป็นได้เปรียบ แต่ว่าความซวยมาเยือน ไอ้อาการลมปราณปั่นป่วนของเขาเนี่ย มันดันมากำเริบในช่วงที่สำคัญที่สุด เมื่อลมปราณมันไม่เชื่อฟัง เขาก็เลยโดนแทงไปที่หน้าอก แล้วก็ร่วงลงไปเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เหมือนว่าจะตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าอยู่ดีๆ พระเอกจะลมปราณหายไปได้ ร่างของพระเอกก็ถูกพามาในวังนะที่ตำหนักเดิมของพระคณิษฐา หมอหลวงมาดูอาการก็รายงานฮ่องเต้ว่า พระเอกเนี่ยโดนแทงถึงอวัยวะภายใน แถมยังโดนพิษที่ปลายมีดด้วย ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นพิษอะไร และที่สำคัญการบาดเจ็บเนี้ยทำให้ลมปราณเขาไหลย้อนกลับเป็นอันตรายอย่างยิ่ง จะต้องใช้คนที่มีลมปราณแนวทางเดียวกัน ยอมเสียพลังเพื่อจะมาช่วยในการจัดระบบเส้นลมปราณให้เขาใหม่ ฮ่องเต้ก็ไล่หมอออกไปก่อน แล้วก็มาดูที่พระเอก เขาก็ดูจะลังเลเล็กน้อย จากนั้นก็ยื่นมือมาจับมือพระเอก พอดีว่าพระเอกเหมือนจะได้รับแรงกระตุ้นนิดนึงก็ฟื้นขึ้นมาบอกว่าให้ตามฟ้านรั่วๆมา จากนั้นก็สลบไปใหม่ ฟานรั่วก็รีบมานะพานางเอกมาด้วยมาถึงนางก็บอกว่าไม่มีใครมีความรู้ความสามารถพอที่จะช่วยเขาได้นอกจากตัวเขาเองดังนั้นต้องทำให้พระเอกฟื้นก่อนนางก็ฝังเข็มซึ่งนางเนี่ยไม่ได้เคยฝังให้ใครมาก่อนนะเรียกว่าอันนี้เป็นเคสแรกเลยโชคดีที่ว่ามันได้ผลทางด้านหมอหลวงเห็นก็ตกใจเฮ้ยมีวิธีฝังที่แบบทำให้ฟื้นได้ด้วยเหรอเนี่ย พระเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เห็นว่าเลือดยังหยุดไม่สนิทก็บอกว่าให้เช็ดยาของหมอออกแล้วก็ให้น้องเนี่ยฝังเข็มตามจุดที่เขาบอกหมอเห็นก็ตกใจอีกเฮ้ยมีวิธีแบบนี้ด้วยสามารถห้ามเลือดได้ดีกว่าการทายาซะอีก จากนั้นพระเอกก็ให้ไปตามอาจารย์จากกองสามแต่ว่าอาจารย์ไม่อยู่ก็เป็นศิษย์พี่มาแทนพระเอกก็บอกว่าเป็นพิษจากชาวตงอีศิษย์พี่เนี่ยเมื่อรู้ว่าเป็นพิษอะไรก็หาทางแก้ได้ ส่วนแผลที่หน้าอกแม้จะไม่ลึกแต่ว่ามันกระทบอวัยวะภายในต้องทำการผ่าตัดซึ่งหมอในยุคนี้ยังไม่ได้รู้เรื่องการผ่าตัดนะโชคดีที่ว่าเมื่อชาติที่แล้วพระเอกอยู่โรงพยาบาลมานานก็เลยรู้ว่าการเตรียมห้องผ่าตัดเนี่ยต้องทำยังไงให้มันสะอาดเขาก็สั่งการนะให้จัดพื้นที่ใหม่ ซึ่งในการผ่าตัดพระเอกต้องมีสติอยู่เพราะว่าเขาต้องคอยสั่งการเขาหลับไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีการกินยาแก้ปวดแล้วก็ยากล่อมประสาทแทนส่วนผู้ลงมือแน่นอนว่าต้องเป็นฟ้านรั่วๆโดยจะมีนางเอกคอยเช็ดเหงื่อให้ ส่วนหมอหลวงเนี่ยก็ช็อกแล้วช็อกอีกการรักษาแบบนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ทีนี้ในช่วงที่ทำการรักษาพระเอกข่าวฟ้านเสียนปกป้องฮ่องเต้จนกระทั่งตัวเองบาดเจ็บสาหัสกระจายไปทั่วเมืองหลวงประชาชนทั้งหลายต่างก็เป็นห่วงนะโดยเฉพาะสาวๆเพราะว่าเขาเป็นที่รักของผู้คน ทางด้านแม่ขององค์ชายสามพอรู้ว่าฟ้านเสียนช่วยชีวิตลูกนางไว้ก็พาองค์ชายสามมาเฝ้าหน้าตำหนักทางองค์ชายใหญ่กับรัชทายาทก็มาเฝ้ารออยู่ด้วย ในฝั่งฮ่องเต้การที่พระเอกเลือกไปช่วยองค์ชายสามก่อนกลับทำให้ฮ่องเต้เชื่อใจเขามากกว่าซะอีกเพราะแสดงว่าทุกอย่างที่เขาทำไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้าแต่น่าจะได้นิสัยแม่มา เมื่อทบทวนดูแล้วในโอรสของเขาเนี่ยมีแต่ฟ้านเสียนนี่แหละที่ใช้ได้เพราะว่าองค์ชายใหญ่ซื่อตรงเกินไปองค์ชายรองจอมปลอมเกินไปองค์ชายสามก็เด็กน้อยเกินไปส่วนรัชทายาทในช่วงเวลาคับขันนั้นฮ่องเต้ก็ยังดูออกว่าเขาจงใจเหยียบถ้วยเหล้าล้มฮ่องเต้ก็รู้สึกอิจฉาฟ้านเจี้ยนเหมือนกันนะที่ได้ฟ้านเสียนไปเป็นลูก เวลาผ่านไปเหล่าหมอและขันทีก็วิ่งออกมาอาเจียนเพราะไม่เคยเห็นภาพการผ่าตัดแบบนี้แต่การรักษาก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีจนหมอหลวงเนี่ยอยากจะได้ตัวฟ้านรั่วๆเอามาช่วยเป็นอาจารย์สอนเหล่าแพทย์นางก็บอกว่ารอให้ท่านพี่ฟื้นก่อนค่อยว่ากันและตอนนี้ก็ห้ามใครรบกวนก็เลยให้เหล่าองค์ชายต่างๆเนี่ยกลับไป หลังจากชัดเจนว่าพระเอกปลอดภัยแล้วท่านอาอูจูที่ยืนอยู่บนหลังคาก็จากไป อ่ะก็จบไปแล้วกับตอนที่เจ็ดนะคำถามท้ายคลิปคุณคิดว่าถ้าเลือกของจากยุคนี้สักหนึ่งอย่างไปเป็นอาวุธในยุคโบราณได้จะเลือกอะไรคือผมว่า sniper เนี่ยมันใช้ยากยังไงก็ไม่รู้ถ้าเป็นปืนสั้นเนี่ยอาจจะดีกว่านะพกง่ายด้วยหรือไม่ก็เป็นระเบิดก็ได้หรือไม่ก็เป็นที่ช็อตไฟฟ้าน่าจะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายกว่าแต่ว่ามันต้องใช้ถ่านเนี่ยสิถ้าถ่านหมดก็หมดประโยชน์ อ่ะแล้วคุณล่ะคิดยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ